นะครับ สวัสดีครับ ทางนี้เป็นขั่วพริกหนุ่มกระเทียม หัวหอมครับผม สิมาตำแจ่วแมงแคนกับนึ่งหัวแซลมอน ท้องปลาแซลมอนครับ นี่ ตัวนี้ใส่น้ำจักหน่อยเด้อพี่น้อง ใส่น้ำแล้วก็ให้น้ำแห้งแล้วขั่วจักหน่อยครับผม นี่ทางนี้เป็นนึ่งหัวแซลมอนครับผม ตะไคร้ใบมะกรูดอยู่ข้างล่างแล้วก็ผักชีโรยครับ ผักเฮาบ่หลาย <laughs> ทางกำลังจี่แมงแคนนะครับผม นี่ ทางก็เป็นบักเขือเทศที่ว่าเฮาจี่เรียบร้อย ที่เป็นหวานนะครับ หวานฟักทอง หวานบักอึครับผม เดี๋ยวมาตำพริกเลยนะครับ หลังจากเฮาจี่เรียบร้อยครับผม สะดุ้งไฟโป้ลกปกเลย กลิ่นแตกแล้วพี่น้อง กลิ่นหอมนะครับ จะมาโขลกเลย ระวังเดี๋ยวมันเข้าตาเลย คันบ่หอม เดี๋ยวสิมาใส่แมงดาอีก แต่ว่าใส่แมงแคนก่อนพี่น้อง โอเคครับ ตามด้วยพริกที่ว่าเฮาคั่วไว้ พริกหนุ่มครับผม กับกระเทียม หัวหอมครับ ข้าวเหนียว มื้อนี้ เมื่อคืนเนี่ยต้มแซ่บใส่ตันพี่น้อง ใส่เห็ดนางฟ้า แต่ว่าบ่ได้ถ่ายครับ เดี๋ยวสิมาโขลกเรื่อยๆครับผม นะครับ บาดนี้ <laughs> ตำมื้อนั้นแจ่วแมงดามาให้ใส่ตอนปลาแดกนำ มันก็สิเซาหอมแมงดา แต่ตัวนี้เอาใส่เพิ่นจักสองตอนครับ คือสิเซาหอมอันนี้นะบาดนี้ ย้านเซาหอมอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย ย้านเซาหอมแมงแคนอยู่ สิบ่เป็นตำแจ่วปลาแดกติพี่น้อง ยั่วๆซื่อๆ เดี๋ยวกลิ่นมันสิออกหลาย เดี๋ยวสิบ่หอมแมงดา เอ้ย เดี๋ยวสิบ่หอมอันนี้แม่นะ แมงแคน นี่ครับ เขือเทศเฮา อิหยังล่ะสิ เอิ้นไว้แน่นี่ หือ น้ำนัวเขือเทศครับผม น้ำแจ่วเฮานี่ใส่เขือเทศสองหน่วยเลยพี่น้อง ให้มันนัวๆครับ แค่เทียนี่แทน ผงนัวแทนน้ำปลาได้เด้อพี่น้อง ความนัวความหยังนะบ่ได้เพิ่มน้ำ นี่ครับมันสิเป็นจั่งซี้เนาะน่ากินครับผมน่าจ้ำ ก็มาใส่ผงนัวเลย แล้วก็น้ำปลาซีออก โอเคครับผม รสชาติแจ่วเรานี่ก็สิจัดๆแหน่พี่น้อง จักตอนปลาแดก มักฉีกก็ฉีกลงไปไผมักฉีก ใส่แม่เพิ่นซื่อๆครับมื้อนั้นเพิ่น ตำอย่างหนึ่งก็ว่าบ่ใส่ปลาแดกนำเพิ่นว่า เลยจัดให้ว่าสองตอนคนละตอนเลย โอเคครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ หน้าตาเป็นตาจ้ำบ่พี่น้อง <laughs> แจ่วแมงแคงใส่ปลาแดกให้เราปลาร้าตอนครับผม แต่ตัวนี้บ่ได้ย่างมันเด้อปลาร้าเอาแบบฉีกสดๆเลย นี่ครับหัวแซลมอนแล้วก็ท้องแซลมอนพี่น้องผักเราเรียงแล้วเดินมาพร้อมเสิร์ฟเลยครับ นะครับแซ่บๆในการหุ่นแจ่วเรา เอากับทอดเนื้อทอดปลาครับ นะครับแซ่บๆนี่กัน แจ่วแมงแคงเรา แต่ว่าสิบ่หอมแล้วล่ะแมงแคงนี่ คือหอมปลาร้ามากกว่า มีกลิ่นอยู่พี่น้องหน่อยหนึ่ง กลิ่นแมงแคงอยู่ นะ แจ่วเผ็ดๆครับ นัวตื้อเนี่ยทางนี่ก็เป็นทอดเนื้อม้า เนื้อแห้ง ทอดม้าเนื้อวัว ยกตอนเลยไปหัวคนละหัว คนละครึ่ง เจียมัน เอาวะ
อืม เหมือนกันที่ว่า
ตา
เอาผักหนึ่งมันด้วยนะ
หือ
เอาผักหนึ่งนะ
หวานนะ หวานหวานเนาะ จะลวกปาก
อืมน่ามาแล้วค่ะ อืม อ่ะอืม พี่ พี่ เอาไปเลยเหรอ ที่นี่ ตั้งลง มันอะไร
มันเยอะๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวหัวแซลมอน มักรสดีเกลือน้ำปลาซอส น้ำมันหอยจักหน่อย หัวแซลมอนค่อยหนึ่ง
อืม อืม นี่ไม่แต่มัน สดๆหวาน เอาอีกเหรอ อืม ร้อน
ชอบเป็นรอดหัว เดี๋ยวครับ
อืม อืม อย่าหลุดได้หรอกเลย กินนั่งเบ๊ะ อือฮึ ไปทางก็คือไม่ได้กินแล้ว
ไม่กินเด้อ นี่พี่น้องมองเอ็นอ่อนมัน มองดังป้า นี่ครับ
พอแล้วพอแล้ว
อันนี้แซ่บสุด กับตาปลา
อืม อะไรอ่ะ อืม ยิ้ม
เนี่ยหรอกที่
แต่ให้ฉัน
อืม ท้องเริ่มสวยแล้ว
มันหวานขึ้นมาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทำไม
อืมอืม ฮะออก
แจ่วเนี่ยแซ่บแซ่บ
อืม ก็บอกสิเมืองปิดมา
บ่กล้ากิน
หือ
น้ำมันมันแข็ง
มันบ่มีกลิ่นมันแค่นี้มันเป็นกลิ่นออกอัน แค่ออกหน่อยเดียว
อืม เอาลอง
บ่เชื่อ อืม
อืม หวานแห้งเลย
ยัง
หวาน มันนอนแล้วถ้ากิน
เรื่องหวานเนี่ย
น้ำเพิงแท้เลย กินน้ำเพิง มันเป็นอัน น้ำเพิงก็บางง่าย พอแล้วมันสิปากโปมันกำลังเข้าอยู่แล้ว
หาเลี้ยงเสียเงินหาหมอ
อยากซิมเนาะ ก็ในจากห้องอยู่แล้วเนาะสิ ได้ยังไงก็กินเบิด
อืมมาออก
มากินกับตัวโตน
เอ็นอ่อนพี่น้อง
อืม ปากน้อง
อืม แซ่บอีหลีพี่น้องแจ่ว
กินแต่แก้มมันได้อ่ะ อืม
เครื่องหัวพออยู่เลย <laughs>
มันยังหลายอยู่บ่เนื้อมัน
หือ
ท้องมันบ่ มันบ่จะตก
เฮ้ยมันบ่หลาย
มันถอดตัวในตู้เย็นออกมาบ่
เอามาไว้เป็นละ
มันมีอยู่เด้
<coughs>
มันสิแพ็คๆไว้ แต่มันก็ต้องมีตัวสมนำ
พวกเฮ็ดสมตะกี้มันไปใส่มาซะ
ตู้เย็นนั่นล่ะ มันอยู่ล่างๆ
โอ้สมมันนะ หืมไปนอนปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยรับรับ ทำไมตาแดง
ซีมหวานฟักทองพี่น้อง
หวาน หวานน้ำผึ้ง แม่นบ่
อืม
ครับ กินกับน้ำผึ้ง
ไอดีหลายนี่
ไอเกิน
มื้อแลงบ่ได้นอนเพราะหยัง เอ้ยของคาวแล้วตบด้วยของหวานพี่น้อง หวานแฮงพุ่น โยดๆเลยครับ
หิวท้อง
กินหวานล้างคาวมัน <laughs>
มันไม่อย่าง
เหนียวตก
เริ่มมาดูกัน
นั่นแหละครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำพี่น้องเพราะอยู่แล้วบัด เดี๋ยวจังเจอกันคลิปหน้าครับเบิ่งที่ละเจ้า แซ่บๆนะ เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำครับผม แซ่บๆ